ทุกคนตอนนี้ซันมาที่รฟมนะครับ อยู่ที่แถวแถวพระรามเก้านะ หลังเซ็นทรัลพระรามเก้าห่างจากเซ็นทรัลประมาณโลครึ่ง อันนี้คือมาลงประชามตินะครับ คนเยอะมาก คนมาลงประชามติกันเยอะมากอุ้ยแบบขนลุกเลยดีใจมากเลยที่แบบว่าคนให้ความสำคัญในการที่แบบมาลงประชามติกันเนาะ ซึ่ง แต่ว่าแบบเขาก็จัดการดีวันนี้ คือสำหรับวันนี้ก็คือยกย่องว่าจัดการดี เข้าไปปุ๊บประมาณไม่ถึงไม่ถึงนาทีก็คือได้ลงประชามติอะไรเรียบร้อย แต่ว่าวันที่เลือกตั้งอะรออยู่สองชั่วโมงต่อคิวแบบไม่รู้ทำไมถึงนานวันนั้น แต่วันนี้เร็วมาก อันนี้คือรฟมนะ เดี๋ยวเราก็จะเดิน ประมาณโลครึ่งนะครับ เดินไปที่ เซ็นทรัลพระรามเก้าเนี่ยไป เอ็ม อาร์ ที จริงๆเขามีรถรับส่งนะ ตอนนี้ตอนมาเราก็มารถรับส่ง มารถรับส่งของ เอ่อสำนักงานเขตห้วยขวางเนาะ นั่งมาก็ นิดนึงรถติดนิดนึง กาเสร็จปุ๊บก็มันก็จะมีแบบรถกลับเหมือนกัน ก็มีเป็นรถขนส่งเป็นรถตู้ รถตู้รถเมล์อะไรเงี้ย เพื่อที่จะเดินทางกลับไปสำนักงานเขตห้วยขวาง หรือว่า จะมีรถ shuttle bus ของรฟมด้วย แล้วก็เป็นแบบของ อะไรอื่นๆด้วยอ่ะเขาก็จะ ไปส่งที่ศูนย์วัฒนธรรม แต่ว่าเราเดิน ย้อนศรกันเต็มเลย ก่อนอื่นการแก้อะไรต่างๆนานาคือต้องแก้จากประชาชนก่อนนี่ดูดิย้อนศรกันเต็มเลยนั่น ถ้าประชาชน เอ่อ ยังไม่เคารพกฎ อะไรมันก็ไม่เจริญ นี่ดู บรรยากาศ เดินยาวๆไป เซ็นทรัลพระรามเก้าไปหาข้าวกิน ไปกินหมูไปกินหมูย่างกันนะหิวข้าว ยกปากกาขีดไปสองที มันก็เลยเมื่อย <laughs> ก็ต้องไปหาอะไรกินก่อน นี่นะ อ่าอันนี้คือที่มากันนี่คือแบบว่า ฝ่าไฟแดงกันนะ ที่ออกมาอะไรนู่นนั่นนี่ผ่าไฟแดงกันเนี่ยนะ หลายหลายคันนะมอเตอร์ไซค์นะ น้ำดื่มสะอาดเพื่อประชาชน โอ้คนกำลังเดินมากันเต็มเลยอ่ะแล้วแบบ วันนี้เยอะมาก อ๋ออันนี้เขาจะเป็นอยู่ตรงบริเวณกระทรวงมหาดไทยถนนพระรามพระรามเก้า ถนนพระรามเก้า ถ้าเป็นตรงนี้ถนนวัฒนธรรม นี่อีกไม่ เดี๋ยวหลังจากวันนี้เขาก็ต้องมาเก็บป้ายแล้วเนี่ย เรารอตรงนี้กัน ยังข้ามไม่ได้ไฟยังแดงอยู่ เดี๋ยวต้องรอก่อน ว้าว โอ้ตึกนี้สวยจัง ตอนนี้ก็คือกำลังเดินเรื่อยๆ มันประมาณโลครึ่งอ่ะทุกคน แต่ว่าคนเขาก็เดินกันเยอะ เพราะว่าเขาก็ไปลงประชามติกันแล้วเขาก็เดิน ย้อนกลับ เห็นไหม นี่คือ <laughs> มาบอกว่า กาไม่ถึงนาที แต่ว่าการเดินทางมานี่ใช้เวลานานมาก แต่เพื่อสิ่งที่ดีขึ้นเนาะเราก็ มา นี่บรรยากาศ เดินต่อเดินต่อ นี่คือแบบว่า เป็นบรรยากาศแบบ การเดินริมถนน ฟิตเนสฟิตเนสโอ้ยมีฟิตเนสยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยอ่ะตรงนี้ นี่คอนโด ยังไม่ถึงเลยทุกคน ไม่มีอะไรกินเลยแถวนี้ ไปหาอะไรกิน เออ แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ นะ อุ้ย ทำไมคลองสั้นจัง มีแค่นี้ อ๋ออันนี้เป็นคอนโด หรือคอนโด น่าสนใจนะ คอนโด วันนี้ไงเขาจะมีอันนี้แล้วไงนี่ เริ่มมีโซนของกินแล้วนี่ อ๋อเป็นร้านยำ อุ้ย อุ้ยทำไมแบบว่า ทำไมอาคารนี้ ปิดทึบหมดเลยอ่ะ โอ้ ร้างเหรอ มีอีกหนึ่งอาคาร มีอะไรกินหรือเปล่าในนี้ไม่มี ไปเดินต่อ โอ้ นี่ตอนนี้ก็คือเราก็ มาเดินเล่นกัน <laughs> ฟิลเดินเล่นเนาะข้ามถนนมาแบบ ไม่จบไม่สิ้นเลย ยังไม่ถึงเลยทุกคน อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟเขียว เออ แถวนี้มันไม่มีอะไรกินจริงๆเนาะ เดินมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่มี <laughs> ไม่มีร้านข้าวร้านอาหารของกินคาเฟ่อะไรไม่ไม่เห็นเลยอะ ดูดิ มีแต่แบบอาคารที่กำลัง ทำใหม่สร้างใหม่อะไรเหมือนแบบปรับปรุงบูรณะอะไรเงี้ย คือสงสัยจะได้กิน นู่นแหละ เซ็นทรัลพระรามเก้า มันไม่มีอะไรไงฝั่งเนี้ย แต่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เหมือนเป็นอาคารทำงานมากกว่าเนาะ เป็นแบบว่าตึก อาคารทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ย ว้า ตึกนี้เตี้ยจัง อ๋อ ตึก อาคารชำนาญเพ็ญชาติ เอ๊ะเหมือนเราเคยมานะ อ๋อ เคยมาอยู่เคยมาเอา เอากล้องมาซ่อม นี่ข้างหน้าคือตึกจีละอีกนิดเดียว เดินเล่น เนี่ยเรามาใกล้ๆตรงนี้จะเริ่มจะเริ่มมีของกินละ จะเริ่มมีของกินแล้วเพราะว่ามันใกล้กับ เอ่อห้าง คนเริ่มเยอะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย เนี่ยเดี๋ยวเราเดินยาวๆไป World Gas ปั๊ม World Gas อันนี้ป้ายรถเมล์ เดินยาวๆเลย ไป นี่ถึงแล้วตรงนู้นตึกจี สวยจังเลย ตึกจี โอ้ โอ้นี่คือ จอดแฟร์พระรามเก้านะอดีตอดีตจอดแฟร์พระรามเก้าตอนนี้คือปิดไปแล้ว ย้ายไปอยู่ที่จอดแฟร์รัชดาภิเษก ข้างบิ๊กซี ถ้าไปทางถ้าเดินตรงไปแล้วไปทางขวาก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าตึก G เอ่อฟอร์จูนเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับแล้วถ้าตรงตรงยาวไปเลยเนี่ยก็จะเป็นเอ่ออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปอโศก แล้วจะไปทางนี้ ปิดหมดแล้วอ๋อเป็นลานจอดรถไปแล้ว กลายเป็นลานกลายเป็นลานจอดรถไปแล้ว ที่แรกว่าจะไม่ค่อยหิว เดินไปเดินมาหิวแล้วเนี่ย มึน เราต้องไปเติมพลังเพราะว่าเราต้องไปสังเกตการ การนับคะแนนตอนเย็นนะฮะอยู่ปักอยู่ซอยซอยที่บ้านคือเป็นศูนย์เลือกตั้งปากซอยเลย เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นน่าจะไปปักหลักนั่งดูเขานับคะแนนอยู่ที่นั่นนะ โอ้ ตึกจี เฮ้ยตึก ตึกจีเขาทำใหม่เหรอ เฮ้ยเขาทำใหม่ โอ้โห จีทาวเวอร์ลงข้างล่างนี่ไง เขาทำใหม่สวยเชียว โอ้ นี่ทุกคนหมดแล้วเดี๋ยวเข้าไป G Tower ไปเจอกันบาย หลังจากเลือกประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากินข้าวนะทุกคนนี่ เป็นแบบ หมูกระทะ แล้วก็ สาหร่าย นี่กิมจิ กินกับผัก เย้ โอ้ กินข้าวแล้วนะเจอกัน
ร่วมคนไฟลุก ระวังมือไหม้นะ